สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องเบิดสุภุสุคนสุหมองสุบอนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับเบาหลีคือเก่าพี่น้องเนาะ เบาหลีก็มาหมองนี่หลายเทื่อ เอฟ ซี ก็น่าสิคุ้นเคยเนาะพี่น้องคมม่วงเพื่อนน้องร้อยพี่น้องเอ้ยบ่ไปไกลได้ไรดอกพี่น้องเนาะ ไปไกลจังเนาะ น้องลอยแล้วก็อยู่เพื่อนมื้อนี้เรากำลังมาตั้งแต่แก้เข้า บ่ฮู้ว่าเราได้จักสอบพี่น้องเนาะเรื่องผู้บ่าวก็จนบ่อยากถามแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยจักสิถามอะไรถามอะไรว่าแต่บ่มี บ่หลี <laughs> จงสิขี้ข้านจะถามเลยเนาะไม่ได้ว่าจีบได้เลยพี่น้องใครอยากจีบนะ จนขี้ข้านจากถามแล้วถามมาได้บ่อัปเดตจักเทื่อดิแบบว่าซอฟต์แวร์ล่าสมัยตลอดนะน้องลอยอะ โอเคพี่น้องไป
บ่อัปเดต
โอ้มื้อนี้เขากลับมาหาทางน้องลอยเอ้าไม้ของพี่ดิ
แม่นทำอาหารทางด้านน้องลอยอีกเนาะ
แม่น
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีน้องลอย
โดยสบายดี
ลูกเพิ่นก็หากะตื่นตื่นมาบ่บ่เห็นแม่แม่มาแต่นาเนาะ
โดยแม่น
แม่น
ปั่นเข่าบ่
โดยแม่นบ้านเขา
เจ้าบ่ปั่น
ก็บ่แลเขาเจ้าพุ่นละปั่น
เจ้าของรถเนาะ
โดยแม่น
เพิ่นเอาอะไรได้ทางนี้นะ
ก็กระสอบเจ้าของเองเด้ ก็เซาสอบถอดสอบหนึ่งเนาะ
ร้อยสอบเพิ่นเอาห้าสอบเนาะ
บ่ต่อหา
โดยแม่น
ทำกระสอบเพิ่นน่ะเพิ่นสิฮักหลายบ่
หก เอาหกหกสอบไปละสอบเพิ่น
แม่นเนี่ย
อ๋อ
หรือว่าบางเทื่อก็สิบห้าเด้เพิ่นเอา
โอ้
บางก็สิบห้าถอดสอบหนึ่ง
โอ้คำกระสอบเพิ่นนะ
โดยแม่น
อืมโอ้ยเอาสอบเฮาเองได้แบบน่ะเนาะ
อืม
กระสอบขายขายข้าวสอบหนึงก็ไล่เป็นร้อยแล้วเนาะ
ได้เป็นร้อย
เหลืออีก
เหลืออีกโอ้ย
มันก็เหลือแล้วเข้าสอบหนึ่งมันสองสามแสนอ่ะ
ร้อยสอบก็มีแต่แสนห้าหนึงเนาะกระสอบเนาะ
ครึ่งแล้ว
ก็หมดแล้ว
เหล้าฮะเข้าขึ้นครึ่งแล้ว
บ่ของเก่าขึ้นสิบสองสอบ
อ๋อ
แบบสิเอาขึ้นเอามือมาหั่นนะ
เสร็จอ๋อ แสดงว่าที่
จะไปอีกบ่เนี่ย
ไปอีก
ไปไปจนหมดพุ่นละ
อืม
กับปั้นยังบ่แล้วก็แม่น
ก็แม่นเขาเจ้ายังปั่นยังบ่แล้ว
เอารถนั่นน่ะ
ห้องก็ปั่นนี่แหละเพราะว่าที่แรกว่าสิเอารถคันอื่นแต่ว่าคันอื่นมันก็เพหั้นนะก็เลยแต่เช้านี่
อืม
อ๋อ
อันอื่นก็โอเค
โดยแม่น
แต่ว่ามื้อนี้นี่คือสิมาบ่เบิดดอกเนาะ
เออบ่หมดก็ไว้
ต้องได้คุมไว้ สิได้ลงไปนอนเฝ้าอยู่บ่
ก็มันเผาแล้วก็ยังบ่ได้เข้ามาดอกเพราะว่ามันยากกับงัวเด้
นอนนอนอยู่ไสมื้อแลงนี่น่ะ
รอปล่อยแล้วจั่งเข้ามาทีเดียว นอนอยู่เถียง
อ๋อ นอนอยู่เถียงบ่เล็กไล่บ่
ต้องเลี้ยงงัวก่อน
ก็อดเอา
หมุนของเพื่อนนอนนั่นเลยเนาะ
แม่เนี่ยคนมาลักเข้าเนาะ
บ่มันร้อน
ฮะ
มันร้อน
มันหอนมันคายดิ
โดยแม่น
มันคายมันคัน
ใช่ไปซั่นไป
แม่น
เกี่ยวแล้ววานนี่บ่
โดยแม่นเกี่ยวแล้ววานนี้
เพิ่นคือไวแท้น่ะพุ่นน่ะ
มือเข้าไปยังจะให้ว่ามือเข้าไป ยังหลายให้เดี๋ยวนี้
ยัง หกเจ็ดไร่มันนะ
เป็นให้
โดยแม่น
เฮ็ดให้
เจ้าสิย่างไปบ่เนี่ย
เจ้าอะไรไปส่ง
เออได้ชะมือ
อ๋ออันผู้อันเพิ่น เฮ็ดเตาเพิ่นบ่อันขับรถน่ะ
โดยแม่น
โอ้ก็จำบ่ได้เด้ตุ
คนบ้านโคกบ่
บ่แม่น ผู้เพิ่นปั้นเต่าอะนะ
ผู้ตีเตา
แม่นผู้ตีเต่าฮะ
ตีขี้ตมนะ
ตี โอ
แม่น
โดย้แม่น
เด้
ตีดิน โอ้ข้อยจำบ่ได้ข้อยว่าคือคุ้นๆอยู่ข้อยคิดบ่ออก
แม่น
อืม
ยังบ่ได้แล้วซ้ำเนาะฉันที่ถามว่าสิได้จักสอบก็ได้
โดย ขนับกระสอบก่อนยังบ่ได้ใส่ข้าวขนับได้อยู่
เอากระสอบเสียบไปไว้แล้ว
โดยแม่น
ร้อยศอก
โดย
เตรียมร้อยศอก
โดยร้อยปลายพู้นแหละหามันสิได้ตามร้อยปลายหรือบ่ <laughs> ย้านได้แต่กระสอบ
แบบว่าการการคาดหวังนั้นคิดว่าเบิ่งเข้านี่คิดว่ามันสิได้หลายกว่าเก่าอยู่บ่ตามเบิ่ง
เตรียมไว้แล้ว
ก็ประมาณหนึ่งอยู่ค่ะก็ลื่นสอบหนึ่งสองสอบก็ยังดีนะคะแนนว่าลื่น
ให้ให้มันได้กว่าเก่าเนาะ
โดย
อืม
จักแลบางเทื่อก็หลุดกว่าเก่าก็บ่รู้ล่ะ
บ่หลุดดอก
คือว่าเนี่ยมันเป็น
ข่าวงามก่อนเก่าก่อนปีกายนี่
จักแลผู้งามก็งามแต่เฟืองเนาะ
แม่นแต่เปลืองหมากบ่ได้
โดยแม่น
ถ้าเราไปเบิ่งถ้าเราไปเห็นนี่คือว่าธรรมดาอยู่เด้เนาะ
ต้อง
แต่บ่ฮู้ว่าตัวมันเกี่ยวก่อนพุ่นมันสิงามส่ำตัวนี้หรือบ่
เกี่ยวแล่นได้ตัวเกี่ยวก่อนน่ะ
เกี่ยวแล่น
เกี่ยวแล่น
โดย
พอจังแล้วไว
<laughs> เพราะว่ามันขี้ร้ายเด้ มันตายคืน
อืม
มันติดภาคเนาะ
โดยแม่น
เวลามันติดภาคมันที่นั่งกับเผาอยู่เลยเว้ย
โอ
สิแล่นได้เกี่ยวเพราะว่าเกี่ยวนี่มันต้องไปทางหน้าแต่เนาะตู้เนาะมัน
้
โดยแม่น
บ่คือลำหน้าลำหน้าต้องถอยหลังเนาะ
คิดว่าเกี่ยวได้กำหนึ่งก็เล่นเกี่ยวได้กำหนึ่งก็เล่น
แม่น
<laughs> ก็เพิ่แบบให้หนึ่งได้บ่สิบพรที่มันตายคืน
กำลังนะ
เจ้ามาน้ำรถนี่จะมาย่อบ่หรือว่ามา
เอาแบบว่ามาเอาขวัญเขาขึ้นหา
เจ้าบ่เอาขึ้น
โดยแม่นเอาขึ้นสอบหนึ่ง
เจ้าเว้าในใดเจ้าเอาขึ้นอยู่นี่นะ
<laughs> ก็เว้าแบบเขาเจ้าเว้าหั้นล่ะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
อ๋อ
โดย
แต่ว่าแต่ว่าเจ้า
เอาเข้าเอาค้อนขึ้นก่อนบ่ซะ
หือ
เจ้าของเรือนนี่ต้องเอาขวัญเข้าน่ะขึ้นก่อน
เอาค้อนขึ้นก่อนบ่
โดยแม่น
โอ้เฮาหาก็ได้ยินเด้ตู้เอ้ย
อันเดียว
เอ้าบ้านเฮาคือเอาขวัญขึ้นนำหลังเนาะตู้เนาะ
ขึ้นดัง
แบบว่าขวัญ ขวัญเป็นสอบนี่หั้นนะ หมายถึงขวัญข้าวโดยบ่แม่นว่าขวัญที่เราเกี่ยวเป็นห่วงแล้วก็เอาขึ้นนำหลัง
อ๋อคนเป็นชอบ
ข้าวตาแห้งนะบ่ตุ
โดยนั่นน่ะคือเอาขึ้นนำหลังอันนั้นนะ
เออนั่นไว้ทำหลังตอนนั้นน่ะ
โอ้
เพิ่นสิเกี่ยวแล้วเพิ่นสิไปปักไว้ในนั้นก่อนนะ
โดยแม่น
บ่คือ
เป็นความเชื่อเนาะ
แม่นเจ้าก็เคยสอนอยู่บ่สอนขวัญข้าว
ว่า
บ่เคย
เพิ่นสิใส่สวิงเด้ไข่พร้อมหน่วยหนึ่ง แล้วก็ข้าวพร้อม
บ่ บ่เคย แต่อยู่พี้เพิ่นเอาไก่เดะ บ่ได้เอาไข่
เอาใกล้เลย
โดย
อ๋อ
หลายเป็นโตเลยตู้เอ้ย
ไก่เป็นโต
เป็นโตเลย
นั่นแหละเพิ่นจังเว้าว่าหลายบ้านหลายเมืองบ่คือกัน
บ่คือกันเนาะ
บ้านเบาหลีนะ บ่มีฮอดข้าวตาแห้ง
บ่แปดเคยสอนไหน
บ่ได้
แบบว่า บ้านข่อยนะ คันพี่น้องแบบว่าเห็นพี่น้องดำแล้วเออดำแล้วก็แล้วแล้วแล้วไปใ
ได้ไข่หัว
ได้ใคร
ห้ขวัญมันมานำกัน
เอาไข่ใส่
อ๋อ
วันนั้นใดนาทงเดียว
อ๋อก็มาหน้าทุ่งเดียวนี่น้องลำนี่คือแล้ว
แม่น
ถ้าแม่น้องพาเกี่ยวก็แม่นเกี่ยว
มันแบบความคาดอะนะตุ
แม่นแล้วความค้านแล้วน่ะคนผู้หนึ่งแล้วสิแล้วบ่ทางนี้บ่เกี่ยวจ้ะ
เนาะ
แบบว่า <laughs> แบบคือเขาเมาคือกันปกติเขาต้องเอาทุ่งนาแม่นบ่ไปเทียนเนาะเขาเอิ้นว่าเทียนขวัญเขา
แม่น
แต่ว่าบ้านเบาหลีนี่ไปซื้อเอารถ นี่มันธงเดียวกันอยู่ว่ะ
แม่นชื่อก็ได้อยู่
ก็อันนี้แผ่นดินเดียวกันแหละแบบว่ามันขึ้นอยู่กับคนเว้า
บ้านเฮามันบ่ได้เฮ็ดข้าวเม่าเนาะ
แม่นมันขึ้น
แล้วก็การถือ
มีเฮ็ดถือและผู้ถือได้ตุบ้านเฮานะ
กับการถือหั้นล่ะ
บ่
แม่นผู้เพิ่นถือเพิ่นก็สิเฮ็ดทุกปี
แล้วแต่ผู้ถือบางเทื่อก็บ่ได้ถือ
ได้
แม่นแม่นแม่น
ได้แต่บ่ถือผู้ปงไว้เนาะ
เพิ่นก็บ่นะ
เป็นได้เพิ่นเป็นได้นี่เพิ่น
โดยแม่นถือหลายมันก็หนักเด้
เพิ่นบ่ได้ไข่บ่
บ่เราก็ตื่นแต่นอน
อืมเพิ่นตื่นนอนไหม
โดย
เพิ่นเลยอยากเหงาๆแน่
<laughs>
ว่าอยากไปหน้านำแม่ไปจัก
บ่แต่ละมื้อมีแต่ค่ำแล้วจั่งเข้ามาเอา
อืม
กับตอนเช้าแล้วเขามาส่งแต่เช้า
ไปทางเว้นก็มันร้อนเนาะ
โดย
มันบ่มีหยังอยู่
มันมีต้นไม้แด้เลยนะเรา มันจะเถียงคนโลดอยู่
มีเพียงคนโลด
ไปปั้นจะโดนแล้วบ่ฮะ
ก็ของเขาไปหว่างใดนี่ล่ะ
บ้านเจ้า
ขนาดต้มเป็ดไว้ก็จนกินหมด
อืมบ่ได้เหลือไว้ทีนี้
ยังตัวหนึ่งยังบ่ได้เฮ็ดครัว
ยังบ่ได้ครัว
เพราะนั่นแหล้วจะ
แม่น
จะบ่เอิ้นเฮาว่ามาพี่มาเถียงผู้คันว่าวันนี้ก็สิคือเนาะนี่แหละว่าอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อสิไปอีก
อ้าวมาคือเก่าแล้วกินหมดแหละยังแต่ตัวยังบ่ได้เฮ็ดครัว
ยังตัวหนึงบ่ทันครัว
มีแต่ให้เฮ็ดเองนะคำไปกันติ
โดย <laughs> โดย
เบาดีนะเฮ็ดเอง
ได้เสมอเพิ่น
ได้เสมอ
แซ่บไปเห็น
เห็นบ่ตุ
อืมเลียมือเลียแขนศอกเลียฮอดแขน
เนาะ แม่นบ่
เลียไปเบิดซุหม่องเลยคันเคยเห็น
ถ้าบ่แอนะข้อยเชื่อบ่แอ
โอ้ยข้อยก็เป็นนะตู้
เห็นบ่
แม่น
แต่ข้อยยังบ่ได้ชิมเลยตู่
อืม
เป็ดเจ้าบ่มื้อน่ะ
โอ้ย
เอาบ่เป็ดจะบ่
มีโอกาสก่อน
เนาะ
มันมีโอกาสจะกินแนวใด
จับมาให้น้องลอยลูกขนให้กิน
ลกบ่เป็นกรรไกรหั้นได้อยู่
มันลกยากก่อนกันบ่
มันยาก
ได้
มันหยาบเด้มันเฒ่าแล้วเป็ด
เฮ็ดนี่บ่คือกับไก่เด้ถูกเว้ย
แม่นคนแบบว่าคนมันหลายหั้นนะคนโบ
เฮาก็ลวกก่อนติ
ลวกมันแห้งหยาบ
มันหลาย
เอ้าแม่นบ่
อืม
มันบ่คือไก่เด้ตุ
แต่ว่าคันคนบ่เฮ็ดเป็นก็บ่ได้ยาก
โอ้
อืม
แล้วแต่คนเคยกิน
แต่ว่าทางนี้คันเฮ็ดนี่เป็ดก็สิบ่เป็นเป็ดดำหมด ว่าลกบ่หมดแล้วก็ไปเผาไฟโลด <laughs>
ล้นเอา
แต่เห็นเราเห็นมื้อเช้านี่ข้างไรขาวๆแบบผู้บ่าวเอื้อยแหละ
ไปเฮ็ดน่ะ
ขาวซำใด
อืม
ขาวเจ้าแหละ
เรียน
อื้อขาวบ่จำค่อยบ่เป็นตายากได้นี่เนาะ
<laughs>
เรียนว่าซั่นซะเพิ่นเคยเฮ็ดอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
แม่นเพิ่นเคยเฮ็ดเด้
เชียน
เขาเดียวเพิ่นเฮ็ดนะ
นี่
อ่ะบ่สิสิหยุดให้
อ่ะหยุดก่อนลูก
เอา ผู้บ่าวไทยบ่ได้อยากมาหาบ่
บ่ล่ะยามเวียกอันนี้
เพราะว่าเห็นหลายๆคนเพิ่นพาผู้บ่าวไทยมาเนาะ ก็ย้านว่าเพิ่นจะเข้ามาหาเจ้าเนาะ
แม่น
บ่ล่ะ
ทีมงานเราเตรียมอาวุธพร้อมแล้วเด้นี่
มีแต่ว่าทีมงานเฮานี่แหละอั่นว่าไทยเพิ่นบ่อยากกล้ามานำเพิ่นย้านนะ
แม่นบ่อีกอย่างก็ถ้าเฮาน่ะคันผู้บ่าวไทยน่ะเฮาก็เบิ่งคือกันเพิ่นสิมาหาด้วยวิธีใด
แม่น
มาเยี่ยมมายามถามข่าวชื่อบ่หรือว่ามาน่ะว่าอยากได้อีหลีอะหรอเฮาก็ต้องมาศึกษา
แม่น เฮาก็บ่อยากอันนั้นเนาะ
เฮาก็บ่แม่นว่าคนขายคนเด้ตู้
แม
หนึ่ง่มานี่
น
ต้องเอาความฮักจริงน่ะ
คำว่ามาน่ะมีแต่ว่าอยากมาขอมาหยังโลดมาเฮาก็บ่ให้มาเนาะ
แม่น
แม่น
มันจักคนทันได้ร่มกันว่าอยากไล่กันโลดหั้นนะตุ
อืมบางเทื่อก็ลมกันก็ยังบ่ได้โดนเด้
แม่น
ก็แม่นอยู่เฮาก็ลมกันก็ก็แม่นอยู่ฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเด้ก็บ่ฮู้ใจเขา
แม่น
ขนาดคนเคยเห็นหน้าเห็นตาตลอดนี่ก็ยังบ่รู้ใจเนาะ
โดยแม่น
แบบว่ามาถามมาลมเรื่อยๆหั้นนะ
โดย
ก็ยัง
ล็อกกระแลกก็มี
กะลอกกะแลกเฮ็ดเว้าบ่จริงใจก็มี
โดยมีแบบนั้นก็
มี
<laughs>
บ่ธรรมดา
โดย
น้องลอยมีผู้บ่าวแบบบ่จริงใจบ่
โอ้ยบ่อึด
เราเขามาหยอกแบบซื่อๆแบบนี้นะ
โดยแม่นอยู่แบบโทรมานี่โอ้ยจะมาปิแบบเพิ่นเว้ามา
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดบัดโทรมาน่ะ
ก็เอ้าก็บอกหักแบบนั้นแบบนี้บ่อึดนะคำเว้าเพิ่นน่ะหวานน้ำตาลยังเป็นรอง
ก็เป็นตาสั่งเนาะ
บ่ธรรมดาว่ะ
เนาะ
ไปเด้เนาะ
กับผู้บ่าวแล้วแล้ว
แม่น
เอาแล้ว
ผู้บ่าวลาวโทรมานั่นล่ะเพิ่นสิส่งจุ๊บส่งหยังอยู่บ่บัดสิวางสิหยังกะ
เอาว่าแล้ว
ก็การ์ตูนบ่ได้อึดดอกการ์ตูนเพิ่นก็
อื
โอ้
ม
ผู้ใดประชงแต่กระตุนมาตุ
อ้าวบ่ฮู้เลย
จัก
คนแถวบ้านนี่เด้นี่
เนาะ
บ่ธรรมดา
แม่นนั่นแหละจังบ่อยากให้เชื่อใจหลายเนาะถึงที่
แม่น
เป็นบ่าวไทยเพิ่นมาเพิ่นใจถึงก็ตามแต่ว่าเพิ่นมาด้วยจุดประสงค์อะไรทีมงานเฮาก็ว่าง่ายคัดกรองแน่เลยเนาะ
แม่น
ขี้เหล้าเมายาทีมงานเฮาก็บ่เอามา
แม่นแม่นแม่น
ไปใช้ทื่นเหล้าหั่นล่ะบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
หนึ่งมานั่นคือบัดเหล้าเข้าปากแหละความย้านบ่มีนะตุ
แม่น
โดยแม่น
มันสิเฮ็ดแบบ ขัดสนกันกับทีมงานนั่นคือก็เว้าบ่ได้
แม่น
ขนาดหมู่พวกก็ยังเคย
ตีกัน
ผิดกันตีกันย้อนเหล้าย้อนหยังเฮ็ดให้เสียก็มี
สมมุติว่าเอามาแล้วมาพากันเพิ่นกินเหล้ากินหยังเว้าทีมงานมันสิตีกันกับทีมงานบ่บ่บ่อยให้คนใจฮ้อนบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้บ่ได้เนาะ
เอ้ากล้องข่อยบ่มีบ่อนถ่ายรูปเสียงดังปิ๊งปังปิ๊งปังอยู่เนาะ
โดยเขาเจ้าตั้งกลุ่ม
ตั้งกลุ่มบ่
อืม
กลุ่มกับผู้ใดกับหมู่บ่
ก็บ่ฮู้ดอกแบบเอาออกแล้วก็เอาเข้าอีกออกแล้วก็เอาเข้าอีก
คือบ่ดึงเฮาเข้านำแน่
บ่ฮู้ว่าไผตั้งอะนะ
ไม่ว่าดึงเขาเฮาเฮาเข้าเลยเนาะเป็นชายสืบเนาะ
<laughs> ก็บ่ฮู้ดอกหลายคนเด้เขาเจ้าเอาเข้า
คนในบ้านน่ะบ่
บ่ในเฟซนี่แหละแบบว่าออกแล้วก็เอาเข้าอีกคือเก่า
จับ
ก็ต้องบล็อก
รู้จักบ่จะต้องบอกเลย
ก็บ่ฮู้บล็อกหลายเทื่อแล้วแต่ก็ผู้ใหม่อีกเอาเข้า
สป สแปม
บ่ว่าสิบล็อกหมดในเฟซก็บ่ไหวเด้เนาะ
มันเป็นสแปม
บล็อกบล็อกแบบแบบในกลุ่มหรือในกลุ่มที่ว่าสแกนมา
แม่นบล็อกแต่ว่าเขาก็ตั้งกลุ่มใหม่อีกเด้แบบผู้ใหม่อีกตั้งอีกคือเก่า
อืม
เรื่องนั้นเขาก็กดบล็อกไว้ให้ไง
<laughs> กระส่งแต่นางโป้มาให้ว่าบ่อย
บ่บ่อยก็ต้องขนาดโก้
บ่นะ
บ่บ่อยเตี้ยแต่เบิ่งอยู่หั่น
เว้าเว้าอีหลีได้คันเห็นกับโพสต์นางโป้ลงห้ามยุกเข้าไปเบิ่งด้วยอย่างซั่นล่ะเฟซเจ้าน่ะมันสิโพสต์แต่นางโป้
เช้าได้เช้าได้โทร
อืม
ต้องเคยแล้วเนาะ <laughs>
<laughs> ไอ้น่ะบ่เคยแต่ว่าไอ้เตือนไว้จังหน่อยมันสิเสียภาพลักษณ์เฮาเองหั้นน่ะ
บ่ อ๋อ
แม่น
เนาะญาติเจ้า
บ่บ่
มือไป
มันสิ
เคยนี่บ่
ทึกไปว่า
มันสิ
บ่เคย
เลื่อน
แสดงมันสิแสดงให้เห็นแต่ตัวที่ว่านั่นเนาะ
แบบเดียวครับคล้ายๆเฮาเข้า
แม่น
YouTube นี่ถ้าเฮาเบิ่งมักเบิ่งหยังนะมันสิมีนะ
แม
แม่
มันเด้งขึ้นมา
TikTok
่นแม่นแม่น
TikTok ก็คือกัน TikTok ก็เขาเฮามักเบิ่งเพลงมันก็สิมี
แม่
บ่น่าแม่นแหละจำพอกดเบิ่งโดยถ้าบ่บ่มีแต่นางโป๊ะ
บ้าว่าไว้ซื่อ
<laughs>
ของพอแค่น้อยแล้วมองมีอย่างว่า
เออหยอกบ่บอยพี่น้องเนาะแล้วก็บ่เบิ่งอยากเบิ่งขนาดนั้นดอก
แม่น
ของข่อยสิมีหยังอีก
กินต้มเป็ดแล้วมื้อนี้เนาะ
แม่น
เฮ็ดเลือดแปลงบ่
เฮ็ดกินไปแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดกินไปแล้ว
กินไปแล้ว
โดย
เค็มบ่น่ะ
ก็บ่ได้เค็มได้เพิ่นเคยเฮ็ดเอง
เจ้าก็กินเลยบ่ได้แต่ง
กิน
โอ้สุดยอดแท้
มากินดิบเนาะเจ้าเนาะ
ก็บ่ดอกโดนๆกินเทื่อบ่แม่นสิกินตลอด
อืม
แบบกินเลือดแบบให้มันบำรุงเลือดทางในหั้นนะ
แต่ลิดแต่เลือดมันน่ะวะ
บำรุงเลือดทางในกินเลือดบำรุงเลือด
แม่น แม่น
แม่นบ่เจ้า
มาบ่ดู
แม่นบ่ตุ
<laughs> เอ้าเห็นผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแบบนี้เนาะ
คำเว้าดีนะอย่ากินนะเฮงไต่ไข่เรื่อยอยู่ได้กิน
ซอย ซอยจุ ซอยจุเดี๋ยวก่อน
ไต่ไข่เรื่อย
กินไต่ไฟผู้เดียวเด้ฮะ
งัวบ่ดี
แต่แต่พอเล่นในบ้านแล้วจะสิบ่มีงัวเนาะ
อย่าโลด
แม่น
เออ
หลายงัวบ้านไปก็ได้
งัวจัก
บ่แบบว่าคันมีอันเงินซื้อแบบนี้เฮาก็กิน
แม่น
คันบ่มีเงินซื้อเฮาก็อาจจะบ่ได้กินหั้นนะ
แม่น
แม่นแม่นแม่น
กินที่ <laughs> หลายๆกินยามมีพี่น้องเนาะก็บ่ถึงขั้นว่าติดกระดอดอก
ยามนี้
แม่น
เพราะว่ามันบ่ดีต่อร่างกายเด้มันเฮ็ดให้เฮาอ่อนแอกินเนื้อหลายบ่ได้กินผักกินมีไปนำ
แม่นบ่ กินผักกินนี่
แม่น
กินผักกินหญ้าเพื่อบำรุงร่างกาย
แม่นแม่นแม่นที่ออกไปเที่ยงข้าวต้อนนี่เนาะ
ก็ถ้าเขาเจ้าเข้ามาพุ่นล่ะยังบ่ทันออก
คือบ่ถ่ายเพิ่นนับมาเลย
อืม
นำได้มันมันสิค่ำเด้
นับ แปลว่านับกระสอบตอนเฮาไปเสียบใช่น่ะเนาะเห็นบ่
ข้าวว่าซั่น
แม่น
ข้าวแบบว่าย้านย้านถ้าเฮาถ่าเป็นแล้วแหละมันสิค่ำเฮาเอามาเฮือน
โดยแม่นมันสิค่ำ
อ๋อ
แสดงว่าสิสิแก้เบิดบ่มื้อนี้หรือว่าบ่หมด
ก็อยากให้หมดหั้นแหละมันบ่หลายก็สิหมดอยู่ดอก
โจมไว้แล้วบ่ล่างเรื่องล่างเรื่องนะจักลายของล่าง
โจมไปแล้วสิได้กินบ่
โจมไปแล้วบ่
โจมไปแล้ว
โยมไปแล้ว
ผู้ใดอยากจะไปยุกข้าวซอยเลา
ยกเฮาบ่ไล่แล้ว
บ่อยากแบบว่าจะคือใส่สบอยนี่ตอนนี้เนาะ
มัน
แม่น
อ๋อ
<laughs> คือว่าจะสบาย <laughs>
อ๋อไผหนึ่งเข่านะครับแม่บ่
ยังบ่ได้นึ่ง
สี่โมงสามโมง
โมงสามโมงสี่โมงห้าโมงแล้วตอนนี้
อีกจักหน่อยก็ได้เอาแล้วเบิ่นบันบ่โดนเนาะเขาเจ็ดแปดสิบร้อย
อืม
อืม
แต่คนงานเพิ่นหลายบ่
กะสองคน
สองคน
สองคนกะคนนั้นนี่แน่หั่นล่ะไปซอยกัน
คน
น่าจะ
อ๋อ
เจ้าของเขานี่แหละเนาะเก็บช่วยเพิ่น
โดยแม่
เนาะ แต่ว่าเราช่วยก็สิแล้วไวอยู่เนาะ
โดย
สองคนนี่เมื่อยแต่ได้คนงานเพิ่นนี่ ผู้เก็บเลยแต่ไปยกสอบเข้าอีกเด้ เมื่อยเด้
มันก็มีผู้ซอยอยู่
เพิ่นก็ อยากได้ทำเอาหลายคนมาไล่เขาน้อยบัดแนวเพิ่นหารกันได้ดู
โดยแม่นล่ะ
โอ้น้อยก็มันเมื่อยหั้นแหล้วตู้เอ้ยบ่คุ้มเลย
เมื่อยก็ได้เข้าหลายก็คุ้มอยู่นิดนึง
ล้มเด้มื้อหนึ่งอะลานหนึ่งอะ
<laughs>
เจ้าแล่นอันย่อสอบเข้าแน่แล่นอันนั้นแน่
มันก็มีคนซอยกันละวะ
อาศัยแบบเจ้าของหน้าช่วยนำในตู้
โดยแม่น
ผู้มื่น
แม่นบ่
ผู้ใดอยากปั้นใน
แม่นนั่น
คือว่ามันหารถปั้นอย่างยากเนาะนั่นคือ
เจ้าของนาช่วยนำ
โดย
หารถปั้นยากเฮาก็ไปต้องช่วยเพิ่น
โอเคดีเด้ ปั่นหน้าบ่แบบบ่เผ็ดมันดีเด้
เอาคือว่าลิ
บ่ ดีเด้อย่าได้ช่วย
<laughs>
เพราะมันเว้าง่ายๆมันบ่แม่นหน้าที่เฮาเนาะเพิ่นก็
โดย
แม่น
อันนั้น
บ่แม่นหน้าที่แต่ว่าแบบว่าเราก็อยากให้แล้วไวเด้เขาเขาเจ้าเพราะว่าคนบ่หลายเนาะอยากให้แล้วไวก็ต้องซอยกัน
เราก็ช่วยอยู่เล็กๆน้อยๆหั้นแหละ เราก็ช่วยเล็กๆน้อยๆ
มันบ่แม่นว่าเฮาอันนี้คือว่ามันบ่แม่นว่าเฮาบ่มีน้ำใจนะ
จั่งใดทีมงานเพิ่น
โดย
แม่น
มันแบบว่าเพิ่นรับหน้าที่แล้วเพิ่นก็ต้องรับหน้าที่ให้ได้
แม่น
สิว่าอาศัยเจ้าของนาเจ้าของมันเอาเต็มเบิดบาดนี้
แม่นแม่นแม่น
เป็ดก็กินนะตู้
เม็ดก็กิน
<laughs>
เอาก็ช่วยเล็กๆน้อยๆหั้นแหละ
อ่ะเรื่องๆก็กินดิ
โดยแม่น
น้อยก็ช่วยได้
เอาเราก็อยากให้แล้วไวแบบนี้แล้วอยากให้เผามันเอาขึ้นมาไวก็ต้องจำเป็นได้ซอยแหละ
อืม
จะเป็นไม่ซอย
อืม
น้ำใจน้ำใจ
แม่นมันก็มีน้ำใจ
แต่เจ้าก็หลายคนอยู่ปีนี้เฮ็ดเวียกเนาะต้องเรียกว่า
ก็ก็บ่ได้ค่อยหลายคนดอกก็แบบนี้นะเขาเจ้าหาเอา
แบบว่าอ้าย
หาว
แบบอ้ายน้องนี่แหละแบบเพิ่นก็คาเวียกหั้นแหละแต่ว่าเพิ่นได้เพิ่นว่างก็แบบนี้แหละคันว่างก็เลย
น้องเราเด้อ้ายน้องเราก็มาช่วยเด้
โทรโทรหาเพิ่นมา
หาเพิ่น แม่นเพิ่นก็คันสิว่างก็บ่ได้ว่างดอกเพิ่นก็เกี่ยวข้าวหั้นแหละแต่ว่าบ่มีผู้แก่ผู้คนก็หาเพิ่นซะก่อน
ถ้าว่า ถ้าว่าอั่นเจ้าแล้วแล้วก็ไปเที่ยวช่วยเพิ่น
โดยแม่น
อืมแบบสามัคคี
เจ้าจะไปเกี่ยวอยู่บ้านโคกบ่
ช่วยกัน
แม่นสิไปหั้นล่ะ
ลัดทายอยู่พู้นข้อยทางไปนา
ตามไปได้เจ้าบ่
อ้า
ไปทำนี่เด้อ
ไปไปนำบ่ ทางไปนาข้อยรับ
เราเราแล้วเลยหาใหญ่ในบางบางทง คือยัง
จักแล้วยังแล้วข้อยสิไป
ยัง
เอาเจ้าหมูไป
ลัดเกี่ยว
แหละเรายัง
กูมึง
ข้อยสิไปลัดเกี่ยวอยู่พู้น
เพิ่นยังหลายบ่
แต่เพิ่นว่ายังบ่ได้เกี่ยวข้าวงานเพิ่นเดะ
แม่น
เข้างานนี่คือเข้างานแก่นะบ่ตุ
แม่นเขาเกี่ยวน้ำหลัง
แม่น
อ๋อ
หมู่
ข้าวนานชุก
โดยแม่นก็แต่ละปีก็ไปซอยเพิ่นอยู่ในไร่ใหญ่หั้นนะ
เออ
มื้อนี้ข่อยบัดนี้ข่อยสิบ่ได้มาเฮือนเราแล้วบัดนี้ข่อยสิถ่ายอยู่เฮือนข่อยพุ่นบัด
ห่าน
เอ้าเราสิเมื่อเกี่ยวข้าวอยู่พุ่น
ไปสิมาเกี่ยวข้าว
หาบ้างให้นอนนี่ตุ
นอนเฮือนก่อนก็ได้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะทีมงานเฮาก็รบกวนทั้งน้องลอยและล้วนเติบว่าซั่นซะแล้วก็
โดย
แม่น
แม่นพี่น้องเนาะ
ให้อันเพิ่นไปให้เข้ามัดเข้าเพิ่นโต
แม่นแม่นแม่น
แม่น
คนเข้ากำลังคนเข้าเข้ามาแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย
เตรียมอยากให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
มาดูการเก็บเกี่ยวว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ
อยากให้มันแล้วมันทั่ว
ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจ
จังหน่อยฝนสิตกห่ำเลยแหละ
ให้ทั้งน้องโดดอีกคือเก่า
แม่นน้องเพิ่นนอนหลับ
น้องสายป่านเพิ่นก็หากะตื่นแต่นอน
เลยบ่หรือบ่ได้หลับ
<laughs> นะมองกระตื่นจะนอน
อ่าเพิ่นเลยบ่อยากนั่นปานใด
บ่อยากหันเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่อยากหันปานใดเพิ่น <laughs> เพิ่นตื่นใหม่เด้กันเฮาตื่นใหม่บ่หัน
โดย
แม่น
เอาโอเคท่านผู้ชมเนาะจังใดก็ คลิปนี้บ่าวลีก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนี่ย น้องลอย
โดยสบายดีสบายดี
โดยสบายดี
หายืนยืนเบิ่งสิเอาอันนี้